สนใจจดโดเมนเช่าโฮสติ้งแนะนำ Host Atom ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงการเรียนรู้เทคนิคในการเขียนโค้ดนะครับ ซึ่งมีหลายๆคนนะครับสงสัยว่าถ้าเกิดเราอยากจะเรียนรู้เทคนิคต่างๆ เราจะทำยังไงนะครับผมเพราะว่าในการเขียนโค้ดเนี่ยมันจะมีเทคนิคลูกเล่นอะไรหลายอย่างมากใช่ไหมนะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของการทำเว็บละกันนะครับ ซึ่งเวลาทุกคนเนี่ยไปดูเว็บไซต์โดยทั่วๆไปนะครับ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่ามันจะมีลูกเล่นต่างๆ มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะฮะ ทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยวิธีการหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับก็คือการแกะโค้ดนั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยการแกะโค้ดเราแกะได้ทุกเว็บไซต์นะฮะเออหรือว่าเราจะไปหาโปรเจกต์ก็ได้ที่เขาแจกฟรีนะฮะเออเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งการแกะโค้ดนะฮะจริงๆผมก็แนะนำเว็บไซต์นี้เสมอนะครับ เวลาที่ทุกคนเนี่ยอยากจะมาเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับ ทุกคนเข้ามาที่ Website ดับเบิลยู ทรี สคูลส์ ดอท คอม แล้วก็มาที่ในส่วนของ how to นะครับอ่าทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีนะครับเป็นเทคนิคการเขียนโค้ดต่างๆเนี่ยให้ทุกคนได้ดูนะครับเออนี่ฮะเราก็สามารถเข้ามาดูได้ว่ามันเขียนยังไงนะครับอ่ะอันนี้คือเป็นวิธีแรกคือเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็มาฝึกดูตามนี้นะฮะฝึกเขียนตาม ทีนี้วิธีที่สองก็คือการดูโค้ดจากโปรเจกต์จริงๆนะครับ อันเนี้ยเราอาจจะไปดาวน์โหลดพวกโปรเจกต์เว็บไซต์ที่เขาแจกฟรี อย่างเช่นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับอ่ะก็จะเป็นโปรเจกต์ประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเรียนรู้ในส่วนของการทำตัว navigation bar ด้านบนเห็นไหมเออนะครับ ทุกคนก็มาดูว่าโค้ดที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนยังไงนะครับอ่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยอ่ามาดูนะฮะก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว header ตรงนี้นะ ผมคิดว่า เราก็มาดูนะครับ เดี๋ยวผมลองลบออกอ่ะเห็นไหมนะครับ โอเค เนี่ยเราก็มาดูว่าเออเขาทำยังไงเห็นไหมนะครับ เวลาที่มันมีการแบบ scroll ลงมาปุ๊บมันมีการ sticky ด้านบน จริงๆเราสามารถคลิกขวาดูได้นะฮะนี่ผมพามาดูอ่าซึ่งทุกคนสังเกตนะนะครับ เวลาผม scroll เมาส์ลงมานะครับ เวลามันมีการ sticky เนี่ย มันก็จะมีการเพิ่มคลาสอะไรฮะ เออ นี่เพิ่มคลาสตัวนี้มานะครับผม เห็นไหมอ่า นี่นะฮะ จริงๆ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูส่วนต่างๆ ในนี้ก็ได้นะครับผม เออ นี่นะฮะ และเราก็แค่มาเขียนโค้ดตามเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของ JavaScript ของเขานะว่าเขาเขียนยังไง อย่างเช่นตรงเนี้ย เออ เราก็ นี่นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโค้ดตรงนี้เห็นไหมนะครับ เราก็ใช้วิธีการอาจจะแบบลองเขียนดูใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ลองไล่แกะโค้ดไปทีละส่วน เออ นะฮะ เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้เขาก็จะมีการใช้เป็น jQuery นะ นะครับ ก็จะมีการใช้ event scroll นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ scroll นะฮะ เขาก็จะให้ อ่า อย่างเช่นมีการแบบเพิ่ม class background header อะไรพวกนี้นะ นะครับ เข้าไปที่ตัว header element นะครับผม อ่า อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย จริงๆ เราก็ใช้วิธีนี้ในการแกะโค้ดอะไรต่างๆ นะครับ เพราะว่าเทคนิคบางอย่างเนี่ยคือมันไม่มีคนสอนใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีคนสอนเราก็ต้องรู้จักการแกะโค้ดนะครับผม เออ นี่แหละก็เป็นวิธีที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับ ลองเอาไปฝึกฝนกันดูนะฮะ ก็นี่ครับ ใครที่อยากจะรู้ว่ามันมีการทำลูกเล่นแบบไหนให้กับเว็บไซต์ จริงๆ ทุกคนก็เข้ามาดูที่เว็บนี้ หรือวิธีของผมก็คือเนี่ยเรามาแกะโค้ดแบบนี้ แล้วพอเราแกะโค้ดเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่ามันทำงานยังไงนะครับผม เออ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผม เพราะว่าเราฝึกฝนกันได้นะ มันเป็นทักษะนะครับ เราอยากจะเรียนรู้ส่วนไหนนะครับ เราก็ค่อยๆแกะไปนะครับ ก็นี่ฮะ อยากจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ในส่วนของการเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ตามนี้เลยนะครับผม โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณ เพ็งเภานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ